สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาเช็คเครื่องก่อนส่งกับลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ ตอนนี้ลูกค้าเปลี่ยนปุ่มแล้วก็เปลี่ยนแบตไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเช็คเครื่องกัน ตอนนี้ปุ่มล็อกกดได้นะคะ สัญญาณซิมสัญญาณ ไวไฟ ขึ้นนะคะ ตูดชาร์จชาร์จเข้านะคะ ปุ่มโฮมกดได้ ปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงกดได้ แฟลชใช้งานได้ ปุ่มสั่นใช้งานได้ หน้าจอลดแสงเพิ่มแสงได้ ตัวนี้เป็นแสงสว่างมากที่สุดนะคะ แล้วก็แสงสว่างน้อยที่สุด หน้าจอสัมผัสได้นะคะ เซ็นเซอร์ทำงานนะคะ
สามเจ็ด โทรฟรีค่ะ ดีแทคขอแนะนำช่องทางยกเลิกรับ เอส เอ็ม เอส
ลำโพงบนได้ยิน
จันเจ็ดเจ็ดเจ็ดฟรีเบอร์เดียวจบได้ทุกบริการค่ะ
ลำโพงล่างได้ยิน
ยกเลิก เอส เอ็ม เอส
เราจะมาเช็คกล้องกันนะคะ ตัวนี้เป็นกล้องหลังนะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค หนึ่งสองสามสี่ ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค ต่อไปกล้องหน้านะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค หนึ่งสองสามสี่ ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค
ติดยังเลนส์กล้องหลัง
เดี๋ยวเรามาฟังกัน
เลนส์กล้องปกติวะ
วิดีโอกล้องหน้าฮัลโหลได้ยินไหม
เลนส์กล้องปกติวะ
ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่
กล้องปกติมันตัวไหน
ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหลเช็คเช็ค
อ่ะแล้วทำไมไม่ติดกล้องปกติ กล้องระยะปกติ แล้วก็ลองดูด้วยว่า
เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลได้ยินไหมฮัลโหลฮัลโหล
อ่ะเห็นไหม
เช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่
เออก็ต้องติดตัวนั้น
ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหลเช็คเช็ค
เช็คก่อนแล้วแล้วลองดูด้วยว่าความคมชัดเป็นไง
กล้องหน้ากล้องหลังไม่ได้ยินนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเช็คสแกนนิ้วกัน
โอเคเขียนแบบนี้ไปก่อน ทีนี้กำลังกำลังทำ
ตัวนี้นะคะ ปุ่มโฮมของลูกค้าสแกนนิ้วไม่ได้นะคะ โอเค ก็สำหรับใครที่สนใจอยากซ่อมมือถือไม่ว่าจะเปลี่ยนจอเปลี่ยนแบตก็สามารถติดต่อมาได้ที่ เฟซบุ๊ค ช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ